สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบ 8 ทีมนัดที่ 1 กันนะคะ คืนวันอังคารที่ 8 เมษายน 2568 บาเยิร์นมิวนิกค่ะ ซึ่งผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นด้วยประตูรวม 5-0 จะพบกับอินเตอร์มิลาน ซึ่งนัดที่ผ่านมาพวกเขาเอาชนะเฟเยนูร์ดด้วยประตูรวม 4-1 ขณะที่อาร์เซนอลโดยนัดที่ผ่านมาพวกเขาเอาชนะ PSV ไปได้ด้วยประตูรวม 9-3 จะลงสนามพบกับเรอัลมาดริดซึ่งรอบที่ผ่านมาเอาชนะจุดโทษแอตเลติโกมาดริดไปได้ 4-2 โดยทั้งสองคู่จะลงสนามพร้อมกันในเวลา 2 นาฬิกา ขณะที่คืนวันพุธที่ 9 เมษายน 2568 บาร์เซโลนาซึ่งผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะเบนฟิก้าด้วยประตูรวม 4-1 จะลงสนามพบกับดอร์ทมุนด์ซึ่งผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะลิวไปด้วยประตูรวม 3-2 ส่วนเปแอสเชค่ะรอบที่ผ่านมาเข้ารอบมาด้วยการชนะจุดโทษลิเวอร์พูล 4-1 จะลงสนามพบกับแอสตันวิลล่าโดยรอบที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าเอาชนะคลับบรูซด้วยประตูรวม 6-1 นะคะทั้งสองคู่ลงสนามพร้อมกันในเวลา 2 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ